อ่างทองเป็นจังหวัดเล็กๆที่อยู่ใกล้กับกรุงเทพแต่ห่างไกลจากความเจริญมาก ตัวจังหวัดอยู่ริมแม่น้ำมีสถานที่ทำงานรัฐบาลที่เก่าคร่ำคร่าล้าสมัยเป็นเมืองที่ไม่มีถนนมีตลาดเล็กๆอยู่ฝั่งตรงข้ามกับจังหวัด ความอุ่นหนาฝาคั่งของพลเมืองอยู่ทางด้านนี้เป็นส่วนมาก การคมนาคมของจังหวัดอ่างทอง อาศัยเรือโดยสารเท่านั้น พลเมืองส่วนมากมีอาชีพด้วยการทำนา เป็นจังหวัดที่โจรผู้ร้ายชุกชุมไม่ยิ่งหย่อนกว่าสุพรรณบุรีเท่าใดนัก แต่ในเมืองสงบเงียบริมฝั่งแม่น้ำทั้งสองฟากเต็มไปด้วยแพอาเป็นที่พักอาศัยของประชาชนและโดยมากเป็นร้านค้าขาย ด้านเหนือของสถานีตำรวจภูธรมีแพหลังเล็กๆอยู่ประมาณสิบหลังปลูกอยู่เรียงราย แพหลังหนึ่งในจำนวนนี้เป็นร้านขายของชำและสินค้าเบ็ดเตล็ดจำหน่ายสุราด้วย เจ้าของแพนี่คือเสือดำนั่นเอง เขาพาวนิดามาเช่าแพหลังนี้อยู่ได้สองเดือนเศษแล้ว สองผัวเมียช่วยกันประกอบการค้าในทางสุจริตธรรม ไม่มีใครเฉลียวใจสักนิดว่านายพินเจ้าของร้านชำคือขุนโจรผู้เลื่องชื่อหลบหนีมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี เขารู้กันแต่เพียงว่านายพินเป็นชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพาเมียเขาหลบหนีมาจากบ้านกลุ่มเพราะพ่อตาของเขาเป็นผู้มีอิทธิพลใหญ่ยิ่งคนหนึ่ง ร้านชำของเสือดำจำหน่ายดีมากและมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วเพราะด้านฝั่งจังหวัดนี้มีร้านขายของชำและสุราเพียงแห่งเดียว ตลอดเวลาสองเดือนที่ผ่านมาเสือดำได้รู้จักคุ้นเคยกับชาวจังหวัดอ่างทองมากมายใครๆก็เรียกเขาว่านายพินหรือทิพพิน ส่วนวนิดาได้สมมุติชื่อตัวเองใหม่ว่าลัดดา ด้วยอัธยาศัยอันงดงามของขุนโจรกับภรรยายอดรักของเขาทำให้ร้านค้าของเสือดำมีลูกค้าเข้าประจำเพิ่มขึ้นทุกๆวัน โดยมากเป็นพวกครอบครัวของข้าราชการ และในตอนเย็นถึงพลบค่ำแพของขุนโจรจะอุ่นหนาฝาคั่งเป็นที่หย่อนใจของพวกนักเลงเหล้า เสือดำได้คุ้นเคยชอบพอกับตำรวจทั้งนายและพลหลายคนบางทีก็เคยคุยถึงเรื่องเกี่ยวแก่ตัวของเขาเอง อย่างไรก็ตามชีวิตใหม่ที่เริ่มต้นเป็นพลเมืองดีไม่ได้ทำให้เสือดำอบอุ่นเป็นสุข ทุกนาทีที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความหวาดระแวงภัยจากเจ้าพนักงานตำรวจ เพราะยังไม่พ้นจากข้อหาในคดีอุกฉกรรจ์และหมายถึงวนิดาด้วย ขุนโจรกับภรรยายอดรักของเขามีความเป็นอยู่อย่างเงียบเงียบและต่างก็พอใจกับสภาพดินฟ้าอากาศของจังหวัดนี้ เขามีผลกำไรจากการค้าพอเลี้ยงตัวได้แล้ว เขากับวนิดาต้องทำงานอย่างหนักช่วยกันประกอบอาชีพซึ่งเสือดำรู้สึกสงสารและเห็นใจหล่อนอย่างยิ่ง วนิดาเคยมีอดีตการที่รุ่งเรืองเป็นธิดาคนเดียวของข้าหบดีผู้มั่งคั่ง สำเร็จการศึกษาชั้นสูงแต่ต้องกระทำตัวเหมือนคนชั้นต่ำต้องพายเรือข้ามฟากไปฝั่งตลาดติดต่อกับการซื้อขายสินค้าต้องหุงหาอาหารให้เขากินและทำงานบ้านมีเวลาพักผ่อนก็ช่วงระยะเวลาหลับนอนในตอนกลางคืนเท่านั้น พี่สงสารดาเหลือเกินยอดรักเขาพูดกับหล่อนในตอนเย็นวันหนึ่ง ดาต้องลำบากยากเย็นเพราะพี่แท้ๆ ระพินขาไม่ต้องสงสารดาหรอกค่ะเราเป็นผัวเมียกันเปรียบเหมือนบุคคลคนเดียวกัน เราได้สัญญากันไว้แล้วเราจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันพี่ลำบากสักเพียงใดดาก็จะรับได้ความลำบากเหมือนเช่นเดียวกับพี่ แต่ดาเชื่อว่าไม่ช้าฐานะของเราก็คงจะดีขึ้น และนั่นคือความสุขของเราในอนาคตอันใกล้นี้ หล่อนคือยอดรักยอดชีวิตของเขาและขุนโจรก็คือดวงใจของหล่อนเขายอมลำบากกลากกล่ำประกอบอาชีพในการค้าตั้งใจว่าถ้ามีเงินพอที่จะเซ้งห้องทางฝั่งตลาดได้เขาจะพาวนิดาย้ายไปตั้งร้านค้าอยู่ในตลาดซึ่งอยู่ฝั่งตรงกันข้าม สองเดือนในจังหวัดอ่างทองเสือดำได้สนิทสนมคุ้นเคยกับชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเขามีเคหสถานอยู่ในคลองบางแก้วตำบลตลาดกรวด ชายหนุ่มผู้นี้ชื่อขจรเป็นครูโรงเรียนประชาบาล มิตรภาพของขุนโจรขจรได้คุ้นเคยกันอย่างรวดเร็วเพราะต่างฝ่ายมีอัธยาศัยต้องกันนั่นเอง เสือดำเคยไปเที่ยวบ้านขจรหลายครั้งและวนิดาก็คุ้นเคยรักใคร่กับภรรยาของขจรมาก มีการไปมาหาสู่กันเสมอ ขุนโจรได้นำทอมสันคู่มือของเขาและกระสุนปืนของเขากับเงินสดอีก ห้าพัน บาทบรรจุหีบไม้ฉำฉาตรึงประตูแน่นไปฝากไว้ที่บ้านขจรเพราะเชื่อว่ามันปลอดภัยกว่าที่เขาเก็บรักษาไว้เอง ทุกเวลาเย็นที่ขจรกลับมาจากโรงเรียนก็จะต้องพายเรือมาแวะที่แพของเสือดำ แวะมาสนทนาสักครู่จึงกลับบ้าน บางทีตอนเช้าก็มีข้าวโพดมะละกอไข่ไก่มาฝากเสือดำและวนิดา กันไม่เคยมีเพื่อนที่ถูกใจเลยฮะพิน กันรักแกมากถึงแม้เราจะรู้จักกันชั่วเพียงระยะเวลาเล็กน้อยเท่านั้นน่ะแต่กันก็มั่นใจเหลือเกินว่าแกเป็นคนที่น่าคบที่สุดเสือดำยิ้มให้มิตรใหม่ของเขา ก็เช่นเดียวกันนั่นแหละขจร แกมีอัธยาศัยดีงามถูกใจกันมากและเมียแกก็น่ารักน่านับถือที่สุด เย็นวันนั้นประมาณ สิบหกนาฬิกาเศษที่แพของเสือดำมีชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นพวกเรือยนต์แท็กซี่มาจอดเรือแวะกินเหล้าและสุราสนุกสนานกัน เมื่อเหล้าเข้าปากเจ้าหนุ่มฉกรรจ์ทั้งสี่คนก็เริ่มลวนลามวนิดามีการพูดเกี้ยวและสัพพยอกหยอกล้อจนเกินควร วนิดาไม่สบายใจเลย หล่อนเกรงว่าถ้าเสือดำไม่เยือกเย็นพอมันก็จะมีเหตุร้ายแรงเกิดขึ้น ซึ่งอย่างเลวที่สุดเจ้าหนุ่มสี่คนนี้จะต้องถูกเตะตกน้ำอย่างไม่มีปัญหา ครั้งหนึ่งวนิดาตักเหล้านำมาส่งให้ที่โต๊ะ เจ้าหนุ่มคนหนึ่งคว้าข้อมือหล่อนไว้ น้องสาว นั่งคุยกับเรียมให้ชื่นใจสักนิดไม่ได้เหรอจ๊ะ ให้ดิ้นตายสิสวยเด็ดขาดไปเลยอย่างเงี้ยเป็นเมียพี่ละก็แน่ไปเลย เสือดำหัวเราะหึ่ๆเดินเข้ามาที่โต๊ะนักเลงสุราทั้งสี่และพูดกับเขาโดยดี พี่ชาย ผู้หญิงคนนี้เป็นเมียของผมเองแหละครับ เจ้าหมอนั่นลืมตาโพลง จะเมียแกหรือเมียใครก็ช่างวะ หลงข้าชอบแล้วก็ข้าเกี่ยวทั้งนั้นน่ะจริงไหมเมียแกก็เหมือนเมียข้า ขุนโจรยกมือไหว้อย่างนอบน้อมขอเสียทีนะครับพี่ชาย เออเขาลบนบนอบอย่างนี้ก็ได้สิวะไอ้น้องชาย <laughs> เอ็งเคยได้ยินชื่อไอ้อุ่มนักเลงเมืองสิงห์ไหมวะ กูนี่แหละเว้ยเฮ้ย ขุนโจรยิ้มเล็กน้อย ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับพี่อุ่มเชิญตามสบายเถอะครับแต่การรับรองมีอะไรขาดตกบกพร่องไปบ้างก็โปรดอภัยให้ผมพูดจบเขาก็เดินไปทางหลังร้านหยุดยืนข้างวนิดาซึ่งกำลังทำท่าจะออกไปทางประตูหลังของแพ จะไปไหนที่รัก วนิดาถอนหายใจหนักๆดาจะไปอยู่บ้านครูขจรค่ะ ขืนอยู่ที่เนี่ยน่ากลัวพี่จะเตะเข้าๆอ่ะมันจะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตจวนค่ำๆดาถึงจะกลับมานะคะ ขุนโจรนิ่งอึ้งไปสักครู่ จ้าดีเหมือนกันดาไปเสียเถอะจะได้ไม่มีเรื่อง ขืนอยู่ที่นี่พี่ก็อดใจไม่ได้แน่ หล่อนยิ้มให้เขา ระวังนะคะระพินอย่าให้มีเรื่องได้ พูดจบหล่อนก็เดินขึ้นบกไป ขุนโจรกลับมานั่งหน้าร้านไม่ได้สนใจอะไรกับพวกขี้เมาเท่าใดนักตลอดเวลาที่ผ่านมานี้มีผู้มาซื้อของในแพของเขาแทบจะไม่ขาดระยะ ทุกคนทักทายกับขุนโจรอย่างยิ้มแย้มแจ่มใส ความสุภาพอ่อนโยนเสือดำทำให้เขาเป็นที่รักของพวกลูกค้าทั่วไป แสงแดดอ่อนลงทุกทีพวกเรือแท็กซี่หมู่นี้กลับไปแล้วซื้อเหล้าติดเรือไปอีกสองขวดสนุกสนานกันอย่างเต็มที่ เสือดำถอนหายใจอย่างโล่งอกเมื่อเห็นเรือแท็กซี่เคลื่อนไปจากแพเขา การค้าทำให้เขารู้จักอดทนขึ้นอีกถ้าเขาไม่เยือกเย็นพอเขาก็เป็นพ่อค้าไม่ได้และโดยเฉพาะการขายเหล้าจะต้องเป็นคนอารมณ์เย็นที่สุด ชายชราคนหนึ่งพาตัวเดินลงมาในแพของเขา ชายคนนี้เป็นจ่านายสิบตำรวจใกล้จะปลดเกษียณอายุแล้วและทุกๆเวลาเย็นจะต้องมากินเหล้าที่แพขุนโจร สวัสดีครับคุณน้า จ่านายสิบตำรวจปลื้มยิ้มให้เขา เออ สวัสดีไอ้หลานชาย ตักเหล้าให้น้าแก้วเถอะวะ ตะกี้น้าผ่านไปธุระที่บ้านพัสดีแลเห็นพวกนักเลงเหล้าหลายคนส่งเสียงเออาเอตโรมันคนที่ไหนกันวะไม่เคยเห็นหน้า เสือดำตักเหล้าโรงใส่แก้วส่งให้ตำรวจชราซึ่งมีความเอ็นดูเขาเหมือนกับบุตรหลาน พวกเรือแท็กซี่เมืองสิงห์ครับคุณน้ามันเกลี้ยวเมียผมจนกระทั่งยายดาต้องเปิดไปบ้านเพื่อน วะ นักเลงเหรอเอ๊ะทำไมไม่ไปตามน้าหรอวะไอ้หลานชายจับมันซ้อมเสียให้เข็ดเลย วันหลังให้มันมารวนอีกทีเถอะน้าไหนไหนมีอะไรล้างคอสมนิดเถอะไอ้หลานชาย น้ามันก็อย่างนี้แหละวะ ตกเย็นก็ต้องแก้กลุ่มขุนโจรหัวเราะยกเก้าอี้มาให้จ่านายสิบตำรวจปลื้มนั่งและจัดกับแกล้มมาให้ด้วย ชายชราชวนเสือดำพูดคุยอย่างกันเองแล้วเขาก็ชมเชยขุนโจรกับภรรยาของเขาที่มีอัธยาศัยอันดีงามเป็นที่รักใคร่ของพวกลูกค้าทั้งหลาย แม้กระทั่งท่านผู้บังคับกองตำรวจก็มาซื้อบุหรี่ตราดาวที่ร้านเขาวันละกระป๋องเป็นประจำ เหล้าแก้วที่สามผ่านพ้นลำคอของชายชราผู้ใจดีแล้วแกก็ลุกขึ้นมองดูเครื่องชำที่วางอยู่บนยกพื้น ถือวิสาสะเป็นกันเอง เปิดโหลกุ้งแห้งหยิบขึ้นมาสามสี่ตัวแพของไอ้หลานชายนี่มันคับแคบไปหน่อย ขึ้นไปปลูกร้านอยู่ทางโรงพักไม่ดีหรือพ่อพิน น้าจะช่วยเหลือพูดขอเช่าที่ดินคุณหลวงอัดให้นะ เด็กข่าวว่าคุณหลวงแกจะให้เช่าปล่อยไว้ว่างเปล่าก็ไม่มีประโยชน์อะไร เสือดำสั่นศีรษะช้าๆผมไม่มีเงินพอที่จะปลูกร้านหรอกครับคุณน้าเห็นจะต้องรอไปอีกนาน ชายชรายกแก้วยี่สิบแปดดีกรีขึ้นดื่มกลวบ หมดแล้ววางแก้วเปล่าลงบนโต๊ะ หลังมือเช็ดปากทอดสายตามองออกไปนอกแม่น้ำ เอ๊ะ ตำรวจพวกไหนวะ หรือว่ากองปราบพิเศษมากันเต็มเรือเชียวเว้ย ขุนโจรสะดุ้งเฮือกมองไปกลางแม่น้ำเขาแลเห็นเรือจ้างไม่มีประทุนลำหนึ่งนำเจ้าพนักงานในเครื่องแบบห้านาย แจวตรงมาที่แพของเขาและขณะนี้อยู่ห่างจากแพประมาณห้าสิบเมตรเท่านั้น ความรู้สึกบอกตัวเองว่าตำรวจในเรือลำนี้ต้องมาเล่นงานเขาก่อนแน่ๆก่อนที่เขาจะพูดอะไรร้อยตำรวจตรีลิขิตซึ่งนั่งอยู่หัวเรือก็ยกสเตนขึ้นจ้องมาทางขุนโจรและร้องตะโกนมา ไอ้ดำอย่าหนีนะ มหาภัยอย่างใหญ่หลวงเกิดขึ้นแก่เขาแล้วความเป็นพลเมืองดีของเขาต้องสิ้นสุดลงเพราะการติดตามของเจ้าพนักงานตำรวจ ขุนโจรไม่ยอมปล่อยให้เวลาผ่านไปแม้แต่วินาทีเดียวเขาวิ่งปราดเข้าไปในห้องหยิบปืนพกสองกระบอกและซองธนบัตรที่วางอยู่ใต้หมอนออกมารีบออกมาจากห้อง เรือจ้างพาหนะของเจ้าพนักงานใกล้จะมาถึงแพแล้วท่ามกลางความตกตะลึงพรึงเพริดของจ่าปลื้ม เมื่อร้อยตำรวจตรีลิขิตแลเห็นขุนโจรที่มือปืนพกอยู่ในมือข้างละกระบอก เขายกสเตนขึ้นประทับยิงไปที่แพหนึ่งชุดแต่เป็นการยิงขู่มากกว่า เสียงสเตนสนั่นหวั่นไหวก่อให้ประชาชนตระหนกตกใจไปตามกัน จ่านายสิบตำรวจปลื้มรีบหมอบลงกำบังตัวเบื้องหลังกระสอบข้าวสารทันที ส่วนขุนโจรไม่มีความประสงค์ที่จะต่อสู้หรือสังหารเจ้าพนักงานเขาต้องการหลบหนีเท่านั้นก่อนที่เรือของเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้ามาเทียบแพของเขาเสือดำก็วิ่งออกไปทางหลังแพผ่านสะพานไม้ขึ้นไปบนตลิ่ง ในเวลาไล่ๆกันนั้นเรือจ้างก็เข้ามาหยุดเทียบทางด้านขวาของแพหลังนี้ร้อยตำรวจตรีลิขิตแห่งกองตำรวจภูธรสุพรรณบุรีเพ่นแผ่วขึ้นมาบนแพก่อนมือกระชับสเตนมั่นตำรวจในบังคับบัญชาของเขาอีกสี่คนติดตามขึ้นมาในระยะกระชั้นชิดลิขิตสั่งให้นายสิบตำรวจตรีสนั่นจับชายชราไว้ก่อนและเขาก็นำตำรวจสามนายวิ่งตามขุนโจรไปจากแพทันที ชายชราตัวสั่นงันงกเมื่อเห็นปากกระบอกปืนเล็กยาวจ้องมาที่หน้าอกของแกจ่าสิบตำรวจปลื้มชูมือทั้งสองข้างขึ้นและค่อยๆลุกขึ้นยืน อย่า อย่ายิงผมผมคือจ่านายสิบตำรวจปลื้มผมผมเป็นตำรวจที่นี่ แกพูดละล่ำละลักปืนเล็กยาวในมือสิบตำรวจตรีสนั่นถูกลดลงทันทีจากกางเกงขายาวสีกากีที่สวมอยู่สิบตำรวจตรีสนั่นก็เชื่อว่าชายชราผู้นี้เป็นจ่านายสิบตำรวจ คุณจ่าทราบไหมว่าไอ้คนร้ายที่วิ่งหนีจากแพเป็นใคร จ่าปลื้มสั่นศีรษะ อย่ายังไงก็ไม่ทราบครับผมรู้แต่เพียงว่าเขาชื่อพินน่ะเป็นคนกรุงเก่าพาเมียมาเช่าแพเปิดร้านค้าขายที่นี่ นั่นแหละคุณจ่า มันคือเสือดำแห่งสุพรรณบุรี สิบตำรวจตรีสนั่นพูดโดยเร็วชายชราใจหายลืมตาโพลงใบหน้าของแกซีดเผือด ไอ้ดำ ไอ้ไอ้เสือดำเหรอครับเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเมียของมันก็คือนางวนิดา อย่าสงสัยอะไรอีกเลยครับมันหลบหนีพวกเรามาจากสุพรรณเร็วคุณจ่าสมทบกับผมติดตามมันไปเถอะครับ จ่าสิบตำรวจปลื้มยืนนิ่งอึ้งไปชั่วขณะความตื่นเต้นแปลกใจได้บังเกิดขึ้นแก่เขาเป็นล้นพ้นแกไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้าหนุ่มหน้าเหมือนผู้หญิงพ่อค้าหน้าใหม่ของจังหวัดอ่างทองจะกลายเป็นขุนโจรผู้เลื่องชื่อ จ่าปลื้มรักและเอ็นดูเสือดำเหมือนลูกหลานของตน ช่วยแนะนำให้บรรดานายสิบและพลตำรวจมาซื้อของที่แพนี้และแกเองก็ชอบมาคลุกคลุยอยู่ที่นี่ แต่แล้วชายหนุ่มที่จ่าปลื้มพอใจในอัธยาศัยก็กลายเป็นจอมโจรที่ตำรวจต้องการตัว จ่าปลื้มเป็นนายตำรวจและรับราชการเป็นตำรวจมานานแล้วเมื่อเสือดำเป็นโจรแกก็ถือว่าเสือดำเป็นปรปักษ์กับแกโดยตรง ไปไปกับผมไอ้ดำคงหนีไปบ้านของเพื่อนมันคนหนึ่งซึ่งเป็นครูประชาบาลอยู่ในคลองบางแก้วผมผมจะพาไปจับมันเอง ครั้นแล้วจ่าปลื้มก็ล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบรีวอลเวอร์คู่มือของแกออกมาพาสิบตำรวจตรีสนั่นรีบลงไปจากแพทันที เสียงปืนยิงเร็วดังกึกก้องอยู่ข้างหน้าโดยตำรวจตรีลิขิตไล่กวดเสือดำไประยะกระชั้นชิด ขุนโจรไม่ได้ยิงต่อสู้เลยเพราะเขามีแต่ปืนพกซึ่งการยิงโต้ต่อกับปืนยิงเร็วจะไม่เกิดผลอะไร เสือดำชำนาญภูมิประเทศดีกว่าเจ้าพนักงานดังนั้นเขาจึงหลบเลี่ยงพาตัวของเขาวิ่งผ่านบ้านเรือนของราษฎรจนกระทั่งพ้นสายตาเจ้าพนักงานตำรวจ ร้อยตำรวจตรีลิขิตกับตำรวจในบังคับบัญชาของเขาทุกคนเพิ่งเคยเหยียบดินแดนอ่างทองเป็นครั้งแรกการติดตามขุนโจรจึงกระทำได้โดยยาก คณะตำรวจสุพรรณบุรียืนจับกลุ่มอยู่หน้าร้านแผงลอยแห่งหนึ่งจนกระทั่งสิบตำรวจตรีสนั่นพาจ่าปลื้มวิ่งเข้ามา หมวดครับนี่คือจ่านายสิบตำรวจปลื้มประจำกองตำรวจภูธรนี่ครับไม่ใช่พรรคพวกไอ้ดำหรอกครับ จ่าสิบตำรวจปลื้มชิดเท้าตรงเมื่อสบตากนายร้อยตำรวจหนุ่มเจ้าของใบหน้าอันดุดัน ผมผมเพิ่งรู้ความจริงมานี่แหละครับว่า ว่ามันคือเสือดำจอมโจร ลิขิตพูดโดยเร็ว ไอ้ดำมันหลบแผบเข้ามาทางเนี่ยไม่ทราบว่าไปทางไหน จ่าปลื้มยิ้มแห้งๆและมีท่าทางเหน็ดเหนื่อยเพราะวิ่งมาเป็นระยะทางไม่ต่ำกว่าห้าร้อยเมตร ตามตามผมไปครับผู้หมวด ไอ้ดำคงจะหนีไปที่บ้านเพื่อนของมันที่เป็นครูประชาบาลเพราะนางเมียของมันไปอยู่ที่นั่นแล้วไปทางนี้ครับผมคิดว่าอีกสักครู่ตำรวจที่นี่ก็จะติดตามมาสมทบกำลังกับผู้หมวดเพราะจะต้องได้ยินเสียงปืนเมื่อสักครู่นี้ จ่าสิบตำรวจปลื้มรีบนำกลุ่มเจ้าพนักงานติดตามขุนโจรมุ่งตรงไปยังบ้านนายขจรครูประชาบาลที่จ่าปลื้มรู้ดีว่ามีความสนิทสนมคุ้นเคยกับเสือดำมากณ บัดนี้ขุนโจรได้พาตัววิ่งหนีเจ้าพนักงานตำรวจอย่างไม่คิดชีวิต ลัดเลาะป่าข้ามทุ่งนามุ่งตรงมายังบ้านของเพื่อนใหม่ของเขามันเป็นระยะทางเกือบสองกิโลเมตรเสือดำเหน็ดเหนื่อยแทบจะขาดใจตายมือทั้งสองคงกำปืนพกไว้และพร้อมที่จะต่อสู้กับเจ้าพนักงานเมื่อจนมุม เขาผ่านป่าละเมาะลัดเข้าสวนหลังบ้านครูประชาบาลหนุ่มเสียงสุนัขเห่าลั่นแต่เมื่อมันจำเขาได้ก็หยุดเห่าในเวลาเดียวกันนี้เองวนิดาเมียรักของเขากำลังนั่งสนทนากับครอบครัวของขจรที่นอกชานบนเรือน ขุนโจรก้าวขึ้นบันไดอย่างรวดเร็วขจรกับภรรยาของเขาและวนิดามองดูเสือดำอย่างตื่นตื่น พี่ วนิดาร้องขึ้นดังๆเสือดำพูดเสียงกระหืดกระหอบ ดาจ้ะ ตำรวจสุพรรณบุรีตามพี่มาและกำลังไล่ยิงพี่มานี่ พูดจบเขาก็หันมาทางขจร เพื่อนรักอย่าตกใจ ถ้ากันจะบอกแกว่า กันคือเสือดำโจรแห่งเมืองสุพรรณ กันหลบหนีมาจากอ่างทองเพื่อตั้งตนเป็นพลเมืองดีแต่ตำรวจเขาสืบรู้เข้าก็ติดตามกันมากันเกือบจะถูกยิงตายที่แพแล้ว เขาดีที่หลบหนีมาได้แต่ในสองนาทีนี้ตำรวจเขาจะแห่กันมาที่นี่เพื่อล้อมจับกันหรือสังหารกัน เพื่อนรักแกกับเมียของแกเปรียบเสมือนญาติของกันในยามยาก หีบไม้ของกันที่ฝากแกไว้อยู่ที่ไหน ขจรกับภรรยาของเขานั่งตะลึงไปตามกัน จ้องตาเขม็งมองดูขุนโจรอย่างแปลกใจเพราะไม่นึกไม่ฝันว่าเขาคือขุนโจรผู้ลือชื่อ เร็ว ขจร ขอหีบใบนั้นให้กันเถอะเงินและทอมสันของกันอยู่ในนั้นกันจะได้รีบพาเมียกันหนีไปพ้นบ้านแก ขจรงันงกตกประหม่าลุกขึ้นมองดูเสือดำอย่างหวาดเกรงแต่แล้วก็เบาใจเมื่อเห็นสายตาของขุนโจรแสดงความเป็นมิตรต่อเขา ไปตามกันเข้าไปในห้องเพื่อนรัก เห็นเห็นแกเพื่อนเพื่อความปลอดภัยของกันกับเมียรักนะขอให้แกรีบพาเมียแกไปจากบ้านกันโดยเร็วที่สุดมิฉะนั้นนะกันกับเมียกันก็จะถูกยิงตายด้วย <laughs> กันจะไม่ให้แกและเมียจันต้องเดือดร้อนเพราะกันเป็นอันขาดเลย พูดพลางเดินตามขจรเข้าไปในห้อง ลังไม้ฉำเฉาเสือดำวางอยู่มุมห้องโดยไม่มีใครเคยแตะต้องหรือสนใจกับมันเลย เสือดำไม่มีเวลาพอที่เปิดหีบได้ได้อย่างละมุนละม่อมเขาจึงใช้ขวานของขจรที่วางอยู่ใกล้ๆยกขึ้นประเคนลงไปสองถึงสามครั้ง ลังไม้ฉำฉาแหลกละเอียดขจรอกสั่นขวัญแขวนเมื่อเห็นขุนโจรหยิบทอมสันคู่มือขึ้นมาและจัดแจงบรรจุกระสุนเพื่อเตรียมที่จะต่อสู้กับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แล้วเสือดำก็หยิบธนบัตรใบละร้อยบาทใหม่เอี่ยมปึกหนึ่งขึ้นมาถือเขานับส่งให้ขจรหนึ่งพันบาทและหยิบแมกกาซีนบรรจุกระสุนปืนใส่กระเป๋ากางเกงทั้งสองข้าง เพื่อนรักกันกับวนิดาลาก่อน แล้วคงจะไม่มีวันที่จะได้พบกันอีกแล้วแต่การรอดตายคราวนี้กันก็จะเตลิดเปิดเปิงไปตามยถากรรมบอกกันหน่อยสิกันควรจะหนีไปทางไหนเงินเนี่ยกันให้แกกับเมียของแกไว้ใช้เอาไว้เถอะเพื่อนอย่านึกว่ากันดูถูกดูหมิ่นแกเลยขจรกลืนน้ำลายใบหน้าของเขาซีดเผือดมีอากับกิริยากระสับกระส่ายเพราะหวั่นเกรงเจ้าพนักงานซึ่งกำลังติดตามมา ออกออกทางหลังบ้านเสือดำพยายามหนีออกทุ่งนาให้ได้ อย่าลืมเลียบริมคลองหนีออกทางหน้าบ้านเป็นอันขาด เสือดำยื่นมือให้เพื่อนจับทั้งสองบีบมือกันแน่นและต่างมองดูกันด้วยความรักลาก่อนขจร กันจะไม่ลืมเลยว่าแกเป็นเพื่อนที่ดีของกันคนหนึ่ง ครูประชาบาลหนุ่มฝืนยิ้ม โชคดีจงเป็นของแก กันจะวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองแกกับเมียของแกรีบไปเถอะเพื่อน ทันใดนั้นวนิดาก็ร้องขึ้นดังๆพี่ตำรวจมาแล้ว เสือดำถือทอมสันปราดออกมาจากห้องส่วนขจรตัวสั่นงันงกมีทีท่าเหมือนกับจะเป็นลม ขุนโจรแลเห็นเมียของเขากำลังปิดประตูรั้วที่นอกชานใบหน้าของวนิดาเต็มไปด้วยความวิตกเป็นทุกข์ส่วนจันภรรยาของขจรนั่งนิ่งเฉยตกตะลึงแทบสิ้นสติเสียงสุนัขของขจรสองถึงสามตัวเห่าลั่นเสือดำรีบวิ่งมาที่ริมห้องก้มลงมองดูตามช่องฝาเรือนที่มีบางแห่งพังมีรูโหว่ เขาแลเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังกระจายกำลังกันล้อมบ้านเพื่อนของเขา ร้อยตำรวจตรีลิขิตแอบกำบังตัวอยู่ข้างต้นมะม่วงใหญ่ห่างจากตัวเรือนยี่สิบเมตรมือถือสเตนกระชับมั่น ลิขิตร้องตะโกนบอก ใครอยู่บนเรือลงมาให้หมดไม่งั้นเจ้าพนักงานใช้ปืนยิงขุนโจรหันขวับมาทางขจร ซึ่งยืนเซ่ออยู่ข้างประตู ขจรกันจะเป็นเหลือเกินที่ยึดบ้านแกไปที่มั่นของการทำการต่อสู้กับเจ้าพนักงานพาเมียของแกลงไปเถอะเพื่อความปลอดภัยกันกับวิดาจนมุมแล้วเราจะสู้ตายพอให้เขาจับกันก็ต้องตายเช่นเดียวกัน ขจรพยักหน้ารับคำ เดินเข้ามาประคองภรรยาของเขาให้ลุกขึ้นและพาเดินผ่านนอกชานมาที่ประตูรั้ว ขุนโจรวิ่งปราดตามเข้ามาช่วยถอดกลอนเปิดประตูออก พอร่างของขจรกับภรรยาของเขาออกมานอกประตูเสือดำก็รีบปิดประตูใส่กลอนไว้ตามเดิมเพื่อไม่ให้เจ้าพนักงานแลเห็นตัวเขากับวนิดา เขาพาวนิดาลบเข้าไปในห้อง ดาจ๊ะวาระสุดท้ายของเราแล้วดากลัวตายไหมจ๊ะน้ำตาของหล่อนคลอหน่วยวนิดาฝืนยิ้มให้เขาและสั่นศีรษะช้าๆถ้าได้ตายเคียงข้างพี่อย่างเนี้ยดาไม่กลัวตายหรอกค่ะระพิน เขาส่งปืนพกสองกระบอกให้หล่อน ยอดรักดาจะต้องสู้จนกระสุนนัดสุดท้ายหรือจนกว่าเราจะถูกยิงตาย พระผู้เป็นเจ้าท่านทรงทราบดีว่าเราไม่มีความประสงค์ที่จะทำลายล้างเจ้าพนักงานผู้ทำหน้าที่ของเขา แต่เราจนตรอกเราไม่สู้เราก็ต้องตาย ฉะนั้นพี่จะสู้จนหมดลมปราณเตรียมตัววนิดาช่วยกันยกที่นอนขึ้นที่นอนใหญ่หลังนี้จะพี่กำบังกระสุนปืนของเจ้าพนักงานตำรวจเป็นอย่างดี วนิดาโผล่เข้ามากอดคอเขาและจูบเขา ระพินคะดาจะร่วมตายกับพี่ไม่ทิ้งพี่หรอกค่ะตายก็ตายด้วยกัน เขาชื่นใจอย่างที่สุดขุนโจรก้มลงมันจูบหล่อนอย่างหนักหน่วงทันใดนั้นเองเสือดำก็ได้ยินเสียงจ่าปลื้มร้องตะโกนมา พินพินเอ้ยไอ้หลานชายอย่าต่อสู้เจ้าพนักงานเลยหลานเอ้ยลงมาให้จับเสียโดยดีเถอะ เสือดำยิ้มเล็กน้อยร้องตะโกนต่อไป นะปลื้มจะไม่มีทางที่จะสู้คดีจึงยอมให้จับไม่ได้ช่วยบอกนายตำรวจผู้ควบคุมด้วยว่าแต่หากยิงฉันก่อนฉันก็จะยิงตอบ ร้อยตำรวจตรีลิขิตเห็นว่าการจับโดยละม่อมไม่เป็นผล ก็สั่งตำรวจในบังคับบัญชาของเขาทันที ตำรวจยิง